คนเดียวเท่านั้น ไม่เคยมีใครในใจ ฉันจึงเฝ้าพยายามทำดีให้เธอมองเห็นหัวใจแต่สิ่งที่เจอทุกครั้ง ฉันยังเป็นคนแสนไกล ไม่ใกล้เคียงเลยใช่ไหมจะทำอะไรก็เหมือนไม่เคยทำถูก
วันนี้นะคะมาอัดเสียงเพลงรักเธอแค่ไหนค่ะ คือเป็นซิงเกิลใหม่ของ NoonaUpdate ค่ะ ประมาณแบบว่าเราทำให้ทุกอย่างให้เขาทั้งทำดีกับเขารักเขามากขนาดไหน แต่ว่าคือเหมือนเขาก็ยังไม่เคยมองเห็นค่าเราเลยเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่ทุ่มเทค่ะ ทุ่มเทความรักให้ผู้ชายคนนึงแต่ว่าเหมือนเขาก็ไม่ค่อยจะเห็นความสำคัญของเราสักเท่าไหร่
ต้องทำดีแค่ไหนต้องรักเธอแค่ไหนสายตา เธอจะมองเห็นสักครั้ง เห็นใจ ใจตรงนี้ข้างๆที่ทุ่มเทเพื่อเธอทุกอย่าง สักครั้งก็พอ
คือในเนื้อเพลงเหมือนเรามีแฟนคนนึงเหมือนเป็นคนรักนี่แหละค่ะไม่ใช่แฟนอาจจะเป็นแฟนหรืออาจจะเป็นคนที่เราแอบรักหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วคือเหมือนเราทำทุกอย่างให้เขาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เห็นเราอยู่ในสายตาอยู่ดียังคือไม่ได้สนใจไม่ได้ใยดีเราเท่าไหร่ทั้งที่เราทำทุกอย่างเพื่อเขาอะค่ะ
ลมที่ไม่มีตัวตน ที่เธอไม่เคยสนใจ แม้เธอจะมองไม่เห็นแต่ยังคงเป็นลมพัดเย็นเย็นข้างกาย ไม่ว่าจะนานเท่าไร หวังแค่สักวันเธอจะรู้จะเข้าใจ
คือด้วยเพลงมันจะเป็นกราฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆคือแบบเหมือนตอนแรกๆคือมันเป็นกราฟของเพลงก็จะจากที่แบบเหมือนพูดกับตัวเองอยู่คนเดียวสักพักนึงก็คือเหมือนถามเขาแบบทำไมต้องทำแค่ไหนต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ตอนร้องก็คิดตามเนื้อเพลงเลยค่ะคิดว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีคนคนนึงแล้วแบบเราทำทุกอย่างให้เขาแล้วแบบ เขาไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยใส่ใจเราเราก็คงจะเศร้าเราคงจะแบบเสียใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพลงนี้หนูนาหนึ่งธิดาต้องถ่ายทอดอารมณ์ความเหงา และการเฝ้ารอความรักจากผู้ชายของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งทำให้เธอต้องใส่ inner ลงไป เพื่อให้สามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างเข้าถึงอารมณ์เพลงจริงๆ
ท่อนฮุกเนี่ยจะยากเพราะว่าคือเป็นท่อนที่เราต้องแบบ ทำให้เขาเห็นจริงๆว่าเราแบบ ทำไมเราอ่อนแอเราแบบเราไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เพลงเป็นเนื้อหาเพลงช้าแล้วก็เพลงเศร้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้อง โฟกัสไปที่เรื่องอารมณ์เป็นหลักเพราะว่าเนื้อหาเราก็ต้องการที่จะ อธิบายเป็นเรื่องที่ต้องการเล่าให้ถึงแบบความทุกข์ใจของผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องโฟกัสที่อารมณ์อยู่
ต้องทำดีแค่ไหนต้องรักเธอแค่ไหนสายตา เธอจะมองเห็นสักครั้งเห็นใจ ใจตรงนี้ของเธอ ที่ทุ่มเทเพื่อเธอทุกอย่าง
ใครขอฝากไว้นะคะซิงเกิลรักเธอแค่ไหนนะคะนี่เป็นซิงเกิลอีกหนึ่งเพลงของหนูนานะคะยังไงก็ขอฝากให้ติดตามชมด้วยแล้วกันนะคะ
สักครั้งก็พอ ให้รอถึงเมื่อไร